สวัสดีครับผมมาแล้วนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับของ Sportster นะครับ คันนี้นะครับ Sportster 48 นะครับ ปี 2020 นะ มีให้เพื่อนๆเลือกรับชมอีกหลายคันนะ ผมเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ครบทุกคันเลยนะเพื่อนๆนะ คันนี้นะครับ Sportster 48 ปี 2020 นะครับผม คันนี้นะครับสีดำ Vivid Black นะเพื่อนๆสวยมากนะครับ ไมล์หลักพันนะ สวยจริงวันนี้ ลองดูก่อนนะครับ มาเริ่มด้วยของแต่งเลยกรองอากาศนะครับผมแต่งนะครับโอ้โหท่อ Vance & Hines Short shots นะครับ พิมพ์นิยมนะ นี่ cover เดอร์บี้ Primary หัวกะโหลกนะครับ ซ้ายขวาเลยของ Harley Davidson แท้นะเพื่อนๆหลายพันใช้คำว่าหลายพันเลยนะ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ cover หัวกะโหลก นะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆมีพักเท้าคนซ้อนให้นะครับสำหรับใครที่มีแม่บ้านนะครับ หรือว่าเพื่อนฝูงอยากจะซ้อนนะ สามารถซ้อนได้นะครับผมเพื่อนๆนี่ ดู เดี๋ยวเรามา 48 นะครับ ลองดูเรามีเครื่องบินด้วยนะ ดู ใช้กล้องแพ้ไปดิ ไง เขาเรียกว่าบรรยากาศมันได้นะเพื่อนๆบรรยากาศมันได้นะครับ นี่บินมาจองรถกับผมเลยนะ ตอนนี้นะเพื่อนๆอยู่ใกล้สนามบินมากนะครับ ตอนนี้ถึงไหนนะมีพักเท้าคนซ้อนนะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ powder coat มานะครับผมสวยเลยมีอกไก่แต่งด้วยนะ คันนี้เขาเรียกว่าเก็บดำนะหล่อๆเลยโอ้โห ที่สำคัญนะมีไฟหน้า LED นะ ไฟหน้า LED เป็นสีใสนะครับ แต่งนะครับโอ้โหหุ้มดำอย่างสวย อันนี้หุ้มฟิล์มมา เก็บงานดำสวย นะเพื่อน ดูครีบห้องเครื่องก่อนนะครับ สวยๆเลย มาเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทฟังเสียงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไมล์น้อยเหมือนเดิม สวยมาก สวยจริงดูไฟหน้า LED นี่ LED มันสว่างมากนะเพื่อนๆ ดู ห้องเครื่องครับ ดูสวยๆเลย ดู สวยวับถังอย่างเงา นะ เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆมาขับนะครับโอ้ยอีกคันแล้วนะเพื่อน นะ บินมาจองกับผมได้นะนี่ เดี๋ยวลองขับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อน ขับมาเยอะแล้วนะเดี๋ยวให้ดูต่อ เอ้ย โอ้ยไงล่ะ สวยจริงคันนี้ ขับไปแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Sportster 48 คันนี้นะครับ ปี 2020 นะครับ ของแต่งครบๆแบบนี้ เอ้ย ลืมบอกว่าเลขไมล์เท่าไหร่ เข้ามาก่อนกล้อง ตากล้องก็ลืมเตือนกันเลยนะ คันนี้นะครับเลขไมล์เพียง 4,300 กิโลเท่านั้นนะเพื่อนๆ รถใสไมล์น้อยนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายคันนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า 48 ปี 20 คันนี้นะครับร้านเรานะครับตั้งขายอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับเพื่อนๆจัดไฟแนนซ์ดาวเริ่มต้น 69,000 บาทนะโอ้โหสวยงามสวยกริบนะครับหากันไม่ได้แล้วนะครับมือหนึ่งนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อที่ 092-249-8978 78 78 นะครับเพื่อนๆเอาใหม่นะครับ 092-249-8978 นะหรือทักเพจ Facebook JN Garage นะครับหรือว่าอยากดูคลิปรีวิวคลิปรถมอเตอร์ไซค์คันอื่นๆนะครับรุ่นอื่นๆนะครับก็เข้าไปที่ช่อง YouTube Channel นะครับ JN Garage นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ขอฝากคันนี้ไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ